พามาดูนักเศรษฐศาสตร์ระดับโลกกันหน่อยนะคะที่เขาออกมาชี้ทางตัน Digital Wallet เป็นเหตุให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยซับซ้อนมากขึ้นซับซ้อนยังไงมาดูกันนะคะ เว็บไซต์ข่าวของ Financial Times นะคะได้มีการเผยแพร่บทความเชิงวิเคราะห์ที่ได้รวบรวมความเห็นของบรรดาผู้เชี่ยวชาญในแวดวงเศรษฐศาสตร์ ที่เกี่ยวกับมาตรการ Digital Wallet ของรัฐบาลนายกเศรษฐาซึ่งมีเป้าหมายหลักนะขีดเส้นใต้ตรงนี้นะคะ เป้าหมายหลักอยู่ที่การกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศที่กำลังเผชิญกับการเติบโตที่ชะลอตัวลงอย่างมากที่แอนได้ขีดเส้นตรงนี้เพราะว่า บางคนพยายามจะบอกทำไมเราไม่ไปช่วยเฉพาะกลุ่มเปราะบางมันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่เป้าหมายหลักอันนั้นคือเยียวยานะ การกระตุ้นเศรษฐกิจคือ มันต้องแบบทั่วถึงมันถึงจะสามารถกระตุ้นได้นะคะ ปัจจุบัน แผนนี้กำลังตกอยู่ในภาวะชะงักงันบทความนี้จาก Financial Times เขาว่างี้นะคะเนื่องจาก นายกกำลังงัดข้ออยู่กับ ผู้ว่าธปท.ภายใต้คำถามสำคัญที่ว่าเศรษฐกิจไทยตกอยู่ในภาวะวิกฤตจนจำเป็นต้องกู้เงินเพื่อออกโครงการ Digital Wallet หรือไม่ซึ่งนายกก็ย้ำว่าประชาชนเดือดร้อนและอัตราดอกเบี้ยที่สูง จนส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจพร้อมกับเรียกร้องให้รัฐสภาเนี่ยอนุมัติแผนการจ่ายเงินครั้งเดียวจำนวน 10,000 บาทให้กับผู้มีรายได้ จริงๆเขาใช้คำว่าผู้มีรายได้น้อยแต่ว่ามันไม่ใช่นะคะ มันไม่ได้ก็ไม่ได้น้อยหรอก คือผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 50,000 เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะ50 ล้านคนผ่านกระเป๋า Digital Wallet นะโดยนายกบอกว่าการแจกเงินเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นต่อการกระตุ้นการใช้จ่ายสนับสนุนธุรกิจและเร่งการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ ทีนี้ผู้ว่าธปท.เนี่ยเขาเห็นต่างนะคะเขาก็แย้งว่าเศรษฐกิจไทยในเวลานี้ไม่มีวิกฤตใดๆก่อนจะชี้ว่าโครงการกระเป๋าเงินดิจิทัลและนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลในเวลานี้เนี่ยเป็นเพียงมาตรการระยะสั้นที่ได้ผลเพียงชั่วครั้งชั่วคราวซึ่งทางแบงก์ชาติต้องการแผนการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างระยะยาวเช่นการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตเพื่อรองรับประชากรสูงวัยของประเทศมากกว่าแผนกระตุ้นระยะสั้นที่ผลาญเงินเกินความจำเป็นทีนี้ปีเตอร์มอมฟอร์ดนะคะหัวหน้าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของยูราเซียกรุ๊ปเนี่ยเขาบอกว่าการโต้เถียงยืนหยัดของทั้งสองฝ่ายก็คือระหว่างรัฐบาลกับแบงก์ชาติเนี่ยทำให้การคาดการณ์แนวโน้มทิศทางเศรษฐกิจไทยในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่ทำได้ยากค่ะทุกคนและข้อพิพาทนี้เนี่ยยังเป็นการตอกย้ำจุดยืนที่ไม่มั่นคงของประเทศไทยในขณะที่ไทยพยายามหาทางออกจากภาวะซบเซาหลังวิกฤตโควิด นะโดยรัฐบาลซึ่งตั้งเป้าหมายการเติบโตรายปีเอาไว้ที่ 5% ในอีก 4 ปีข้างหน้านะคะเขาก็กล่าวเมื่อเดือนที่แล้วว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยสามารถขยายตัวเพียง 1.8% ในปีที่แล้วซึ่ง ต่ำกว่าการคาดการณ์ของธปท.ก่อนหน้านี้ที่ 2.5 ถึง 3% ขณะที่รัฐบาลไทยก็พยายามชี้ให้เห็นว่าไทยในตอนนี้กำลังเติบโตตามหลังคู่แข่งในภูมิภาคนะแล้วก็ราคาผู้บริโภคเนี่ยหดตัวเป็นเวลา4เดือนติดต่อกัน แล้วก็เพิ่งจะลดลงอีก 1.1% ในเดือนมกราคมแต่ธปท.นะคะซึ่งจัดการประชุมกำหนดอัตราดอกเบี้ยนโยบายครั้งแรกของปีในวันนี้นี่แหละสดๆร้อนๆก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับสูงสุดในรอบทศวรรษอยู่ที่ 2.5% โดยคาดว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะฟื้นตัวได้ดีจากการท่องเที่ยวแล้วก็การใช้จ่ายภายใน ทีนี้อีตามอมฟอร์ดเนี่ยเขาก็มองว่านโยบาย Digital Wallet เนี่ยนะคะไม่เพียงแต่จำเป็นต่อประเทศไทยในแง่ความอยู่รอดทางเศรษฐกิจเท่านั้นแต่ยังสำคัญเพราะหมายถึงความอยู่รอดของเพื่อไทยว่าจะสามารถยืนหยัดอยู่ในวงการการเมืองไทยต่อไปในอนาคตได้หรือไม่ขณะที่แบงก์ชาติยังคงมองว่าเศรษฐกิจไทยไม่ได้วิกฤตแต่ประชาชนส่วนใหญ่เกือบ 64% จากการสำรวจของนิด้าเห็นพ้องต้องกันกับรัฐบาลว่าเศรษฐกิจไทยกำลังอยู่ในวิกฤตและจำเป็นที่ภาครัฐเนี่ยจะต้องออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมโครงการ Digital Wallet ก็ยังเต็มไปด้วยความกังขานะคะไล่เรียงตั้งแต่วิธีการจ่ายเงินเงื่อนไขการใช้งานแล้วก็ที่มาของเงินทำให้จากเดิมที่น่าจะได้เห็น Digital Wallet ในเดือนนี้ก็ต้องเลื่อนไปเป็นพฤษภาคมและเห็นว่าพฤษภาก็ไม่ทันอาจจะเป็นมิถุนาเนี่ยนะคะซึ่ง นักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับแนวการกระตุ้นด้วยการอัดฉีดเงินครั้งใหญ่ค่ะทุกคนเพราะจะเป็นการเพิ่มภาระทางการคลังให้กับรัฐบาลโดยไม่จำเป็นและขาดความรับผิดชอบโดย DBS ซึ่งเป็นธนาคารในสิงคโปร์นะคะคาดการณ์ว่าการให้ทุนสนับสนุน Digital Wallet ด้วยการกู้ยืมเงินมาอาจผลักดันการขาดดุลของรัฐบาลให้มากขึ้นมากกว่า 5% ในปีงบประมาณ 67 ขณะที่นักวิเคราะห์อีกส่วนหนึ่งนะคะก็มองว่าการกระตุ้นแบบ Digital Wallet เนี่ยอาจไม่จำเป็นสำหรับไทยนะเมื่อพิจารณาจากปัจจัยบวกในปัจจัยที่มีแนวโน้มฟื้นตัวได้ดีทั้งจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วก็ภาคการส่งออกโดยจอร์จซูมองว่า แม้ไทยยังไม่ฟื้นตัวอย่างเต็มที่จากภาวะช็อกของวิกฤตโควิดแต่ไทยก็กำลังฟื้นตัวจากช่วงที่เลวร้ายที่สุดแล้วและสิ่งที่ตลาดส่วนใหญ่ต้องการเห็นเนี่ยก็คือการใช้จ่ายของภาครัฐและการหาแนวทางนโยบายการเงินการคลังที่ชัดเจนในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศมากกว่านี่ไง เราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่ามุมมองของนักเศรษฐศาสตร์เนี่ย เขาก็มองอีกแบบนึงในขณะที่ ในแง่ของทางการเมืองอะเนาะ มันก็ เป็นความอยู่รอดของใคร อยู่รอดของเพื่อไทย นะ แต่ก็มีคนนึงเขาก็มองว่าเป็นความอยู่รอดของเศรษฐกิจเหมือนกัน ก็รอดูแหละเพราะรัฐบาลเขาก็พยายามแหละนะคะในการที่จะเดินหน้าก็ดูว่าจะ เดินหน้าได้ไหมเดินหน้าได้แค่ไหนก็เป็นอีกเรื่องที่เราก็พูดกันมาข้ามปีแล้วล่ะเนาะก็ต้องดูกันต่อไปแหละค่ะ